สวัสดีทุกคน ก่อนที่จะดูคลิปต่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย และคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิด วี พี เอส Com แล้วก็จะมาสอนโหลดตัวรันตัว F ด้วย แล้วก็จะมาสอน Get Key แล้วก็ใช้ มีหลายคนที่ใช้ไม่เป็น แล้วก็วิธีแรกเราต้องไปเปิด ถ้าจะเล่นคอม วี พี เอส ทุกคนต้องเข้าไปที่ Chrome นะ เพื่อไปเช่าคอม แล้วให้พิมพ์ว่า Edward edward dot cloud นะครับทุกคน แล้วก็กด Enter เข้าไป กดเข้าสู่ระบบ เลือกเป็นรหัสผ่าน อันนี้ทุกคนใส่ของตัวเองนะ สมัคร อันนี้จะไม่แน่ ผมจะไม่สอนสมัครนะ ไม่มีเบอร์สมัคร โอเค แล้วก็กดเข้าไป ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่เก้าบาท สำหรับทุกคนที่เข้ามาแล้วก็เอาโค้ดมาใส่ได้นะ เอ่อ เอาคูปองมาใส่เป็นคูปองฟรีนะ จะมีคูปอง อ่า เดี๋ยวจะไปหามาให้ อันนี้ไม่ต้องกดลิงก์ดูตามคลิปเอาเลยโค้ดนิดเดียว ปัดออก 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 อ่า นี่ โค้ดตัวนี้นะทุกคน อ่า จะเป็นโค้ด จะเป็นโค้ด T R I A L นะ แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้มาใส่ตรงนี้เลย T R T เดี๋ยว T T R A R T R I A L นะ อันนี้ผมใส่ไปแล้วไม่ได้นะ อ่ะ ใส่ เนี่ย เคยใส่ไปแล้ว เมื่อทุกคนใส่ไปแล้ว ทุกคนจะได้ตังค์มาห้าบาทนะ เมื่อได้มาแล้วก็เอามาเช่าคอมได้เลย ก่อนที่จะเช่าเลือกตรงนี้ให้เป็นปี สองพันสิบหก นะ แนะนำให้ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดไปเอาฟาร์มแค่รหัสเดียวก็เอามาฟาใส่นี้ก็ได้ ฟาร์มได้นานยิ่งขึ้น อันนี้ก็ได้นะ แต่ อันนี้เร็วกว่า อันนี้ตั้งชื่อได้นะทุกคน ตั้งชื่อ วี พี เอส ของตัวเอง ผมจะเอาชื่อนี้แหละ อ่ะ เปิดคอม แล้วให้ทุกคนก๊อป ไอ พี ตรงนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนไปก๊อปรหัสมาใส่นะ แต่ของผมไม่ใส่เพราะว่าผมไม่ทำไอ้ตัวนี้ไว้ เอา ไอ พี มา ไป อันนี้จะเป็นรหัสนะ กลับไปที่โฮมกดเข้าไปเลย ก็จะเข้าได้แล้วนะทุกคน ก็จะมาอยู่หน้าแรกของคอมเลย ของทุกคนจะไม่ มันจะปิดเสียงไว้นะ เปิดไม่ได้ ให้ทุกคนมาเปิดตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ จำผิด ตัวนี้นะ กด yes แล้วก็กดโอเคนะทุกคน อ่ะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเมาส์นะ เอ่อ เสียงเปิดได้แล้วนะ ให้กด เอ๊ะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องทำก็ได้ แต่ผม จะเปิดแบบนี้ไว้ ต่อไปให้ทุกคนเข้าไปที่โครมนะ แล้วก็ให้พิมพ์ว่า Roblox นะทุกคน Roblox แบบนี้แล้วก็กดอันแรก กดล็อกอินนะทุกคน แล้วก็เอารหัสมา Roblox เรามาใส่นะ อ่าเมื่อทุกคนเข้ามาได้แบบนี้แล้ว กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ Open ตรงนี้ แล้วกดดาวน์โหลดนะ แล้วกด Run อ่า มันรันแล้ว อ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตัวรันโหลดเสร็จแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ Roblox ก็โหลดเสร็จแล้วนะ สิ่งที่ต้องโหลดต่อไปก็คือตัวรัน ให้กดบวกหน้าจอแล้วก็ ทุกคนจะโหลดตัวรันที่ตัวเองรู้จักก็ได้นะ แต่อันนี้ผมจะโหลดตัวรัน ที่น่า ตัวเองก็ เนี่ย ตัวรันในคอมก็มีอยู่ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ไอโกเจนเล่นแล้ว เอ่อ ไอตัวนี้ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวจะลองโหลดมาใช้ดู ตัวอื่นเล่นหมดแล้ว แต่มีตัวเดียวที่ยังไม่เคยเล่น ไหน ตัวรันหน้าตาไง กดรันมาเลย โห แปลกมากไม่เคยเห็น รอมันสักครู่นะ เดี๋ยวปรับไม้เมาส์ขาวดีกว่า เมาส์ดำมองไม่เห็น มันเล็กเกินอะ อืม อ๋อ มันไม่ขึ้น ต้องมากด ปิดตรงนี้ก่อนนะ ตัวรันทุกตัวมันต้องมาปิดตรงนี้ก่อนถึงจะโหลด อันนี้ปิดอันบนอันเดียวก็ได้หรือว่าจะปิดทั้งหมดก็ได้นี่นะ โหลดอีกตัว F มาไว้ก่อนละกัน เผื่อมันใช้ไม่ได้ อันนี้อะไรสคริปต์หรอ มีสคริปต์วินสคริปต์แบบเป็นที่แบบว่าเหมือนเราเป็นแอดมินอะ น่าสนใจ กลับมา กลับมาที่นี้ดีกว่า ก็จะมาโหลดตัว F นะ ไอตัวนี้มันไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่า เวลาคนทุกทุกคนโหลดมาแล้วให้กดเนี่ย Control J นะ แล้วก็กดตัวนี้ แบบนี้แล้วก็ กดติดตั้ง ย้ายมาข้างนอกก่อน อันนี้มันไม่ยอมขึ้นนะ อ่ะ ก็มา มาโหลดตัว F ได้ดีกว่า ตัว F กดมาตรงนี้แล้วก็กดติ๊กตัวนี้ กดอันนี้นะ รอมันสักครู่แล้วก็ กดตัวนี้ นี่ก็จะได้เป็นไฟล์ตัว F มาแล้ว ก็รอไป เอาเจ้าตัวรันข้างหลังนี้ก็ได้เลยนี่ ไม่รู้ว่าเป็นตัวรันอะไรนะ ไม่เคยเล่น เอ่อ อันบน เอ่อ ไอตรงนี้น่าจะรอ เออ ตรงนี้รอ ก็ ให้กดตรงนี้นะ ปึ๊บ กดตรงนี้แล้วรอสักครู่นะ ตัว F ในคอมเนี่ยจะเก็ตคีย์ง่าย เราเลยชอบ เอ่อ กดอันนี้ปึ๊บ อ้าว ปิดไปเลยเหรอ เอ่อ อันนี้ ตอนนี้มันก็มีไฟล์แล้วนะ ส่วนไอ้เจ้าตัวรันนี้ไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่า อ๋อนี่มันโหลดอีก แบบนี้น่าจะได้แล้ว อ่ะ ได้แล้วเนี่ย ได้ตัว ตัวรันตัวนี้อ่ะ อ่ะ ตัว F ได้แล้วนะ อันนี้ อ้าว ไม่เก็ตคีย์อ่ะ เฮ้ย ดีว่ะ ไม่ต้องเก็ตคีย์ โอ้ ดีเกิน ก็เมื่อทุกคนโหลดตัวรันเสร็จแล้วก็ไปเอาคีย์นะ วิธีเอาคีย์ง่ายๆเลย กดปิดแล้วก็ไปเข้าเว็บเรานะ นี่ แล้วก็กดตัวนี้ เอาสคริปต์ เออ เมื่อกี้พูดคีย์ใช่ไหม ก็ขออภัยด้วยนะที่พูดผิดเพราะว่า พูดไม่เก่ง บางทีก็พูดได้แค่นี้ในคลิปนั่นแหละ ในชีวิตประจำอย่างวันเนี่ยพูดไม่ได้เท่านี้เลย เอาง่ายๆ พูดน้อย คนที่พูดน้อยมากเลยเป็นอย่างนี้ อ่ะแล้วก็เข้าสู่ระบบ สคริปต์ เลือกเป็นอันนี้นะ เนี่ยมันฟาร์มเร็ว แล้วก็ Ctrl A Ctrl C ปึ๊บ ก็จะกดลบ แล้วก็ Ctrl V อ่ะ แบบนี้ เอา ทำไมสคริปต์มันดูไม่ สีมันแปลกๆอ่ะ สีเขียวสีอะไรหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ Ctrl C สีสคริปต์มันดูแปลกๆอ่ะ เอานี่ตัวนั้น กดอันไหน อันนี้อ่ะ แปลกมากไอตัวรันนี้ ในคอมตัวรันเยอะมาก มันเลยแปลกๆ เอ่อ ฮะ อ่ะ ใช้ตัว F นี่แหละ เมื่อทุกคนโหลดตัวดันมาเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่รหัส Roblox เสร็จแล้วก็ กดเข้า เข้าเกม ตรงนี้ อันนี้ผมจะเข้าเซิร์ฟวีนะ อันนี้ก็คือรหัสน้องชายผม กดตรงนี้ เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าสำหรับคนที่รันสคริปต์ไม่ได้ เดี๋ยว สำหรับคนที่เล่นไอตัวรันตัว F ในคอมแล้ว รันสคริปต์กดรันตรงเนี้ย กดรันยังไงก็รันไม่ได้ เดี๋ยวจะมาบอกด้วย คุณทำผิดวิธี <laughs> เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ คุณทำผิดวิธีเป็นอย่างแรก ตรงนี้ก็รอมันไปแป๊บหนึ่ง มันจะเข้ากำลังเข้าเกมอยู่ ซึ่งไอ้สคริปต์ที่ผมเอามาเล่นเนี่ย มันเป็นสคริปต์ที่โคตรจะลื่นเลย เลยเอามาแนะนำ เดี๋ยวจะเปิด frame rate ให้ดูด้วย เอ่อ เมาส์กลางผมพัง เลยต้องทำแบบนี้ อันนี้กำลังไปโลกสามอยู่ เอ้ยมันอยู่โลกสองหรือโลกสาม ก็ถามน้องชายแป๊บหนึ่ง เผื่อมันอยู่โลกสองจะได้มีปัญหา อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโลกสามแล้ว ก็ตั้งค่าดู frame rate นะ กดตรงนี้ ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เลื่อนไปข้างล่าง ดูตรงนี้ ดูสิ โอ้โห กี่ร้อยวะเนี่ย ร้อยกว่าแหลกมากๆเลยอะ ร้อยหนึ่งไม่ไม่โคตรแหลกเลยอะ frame rate ก็อยู่ร้อยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นยี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณนั้น ก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ย เอาตัว run มาแล้วก็กดตรงนี้ สำหรับคนที่ run script ไม่ได้ เอาตัว run มาแล้วกด run เลยมันจะไม่ได้นะ เออ ก่อนที่จะ run script ไปคลิกไปที่หนึ่งที่จอหนึ่งที แล้วก็กดคลิกตัว run แล้วกดตัวนี้ปึ๊บ รอดูตรงนี้นะ รอดูมันทำงาน อ่ะ นี่ทำงานแล้ว แล้วก็กด run script ไปเลย ปึ๊บ นี่ กดเปลี่ยนนี้ไปก่อน ให้ทุกคนเลื่อนมาข้างล่างนะ ให้ลงไป เปิดอันนี้ อ่า ขึ้นไป แล้วก็ให้ดูดู frame rate ไว้นะ ตอนนี้มันสามสิบอยู่นะ เดี๋ยวนะ ตาฝาดปะเนี่ย รู้สึกว่าตาฝาด <laughs> เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ J ชอบอ่ะในคอมเวลาถือดาบแล้วมันเท่อะ มือถือมันไม่มีแบบนี้อะอยากให้มันมีบ้าง อ่า แล้วก็เราจะฟาร์มคาตาคุรินะทุกคน เออ เราจะมา boost frame rate ด้วยในการเปิดไอ้ตัวนี้ ดู frame rate นะ เห็นป่ะ ลื่นจัดๆ บอกเลย โอ้โห ดู จากตอนแรกเลือกสคริปต์แบบ lag ๆนะ ตอนนี้ ลื่นเลย ข้างบน ตอนนี้แบบลื่นมากเลยอะ ลื่นปื๊ดเลยเดี๋ยวน้องชายผมจะฟาร์มผล โอ้ตายน้ำเลย เอ่อไหน นี่เวลาทุกคนฟาร์มผลแนะนำให้เปิดอันนี้ไว้ประมาณสามสิบ ถึงสี่สิบนะแล้วก็เปิด auto farm fruit ไป เอ่อ เปิดอันบนนะทุกคนให้มันไปเกาะเกาะใหม่เกาะนี้มันฟาร์มไม่ขึ้น อย่าไปเปิดดูนะมันจะ lag ให้กดเปิดอันนี้ไว้ ดู frame rate มันจะลื่นขึ้นแต่เห็นไหมสามสิบ สิบสี่เนี่ยยี่สิบจะลื่นมากเลย เพราะดูดูตอนเปิดนะ ร้อยร้อยไหม สองร้อย โอ้โหสองร้อยกว่า แนะนำให้เปิดไว้เวลาฟาร์มเนี่ยจะได้ลื่นๆจะเล่นเล่นเป็นสิบจอก็ได้เวลาเปิดแบบนี้ไว้ อันนี้แนะนำ โหดูดู frame rate ดิโคตรลื่นเลยอะ พอกลับมาเปิดอีกทีแม่งโคตร lag <laughs> ก็ประมาณนี้นะ กดปิดไป เดี๋ยวไปถึงเกาะใหม่แล้วเราจะเปิด auto farm ให้มันฟาร์มทั้งเกาะเลย โอเคมาถึงแล้ว เปิดอันนี้ ปึ๊บ มานี่เลย ถือว่าฟาร์มดีใช้ได้นะ เป็นไรตาย ลงมานิดนึง ทำไมไม่ฟาร์ม ก็แนะนำให้ปิดไปเลยนะ ปิดให้ขาวไปเลยอะ จะได้ลื่น เห็นไหมจะได้ความเร็ว ก็วิธีแยกหน้าจอหลายๆจอเนี่ยก็ไว้สอนทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายคนแล้วแหละ แล้วก็คลิปนี้ก็จะไม่ได้วางลิงก์นะ เพราะว่า ใช่ วางแค่เว็บ วางลิงก์เว็บในเอ็ดเวอร์แล้วกัน แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย ก่อนที่จะไปดูช่องอื่น <laughs>